สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch นะครับ Apple Watch Series 7 นะครับ ตัวล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับผม โอเคนะฮะ ก่อนรับชมคลิปนะครับยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาดูเครื่องกันเลยเนาะ นี่นะฮะ นี่นะครับ อันนี้หน้าจอติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่อง 1 วันนะครับ ย้ำนะครับ เครื่อง 1 วันเท่านั้นนะครับ ไม่มีรอยแน่ๆนะครับ ไม่มีรอยแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับนี่นะฮะ เป็นตัวซีรีส์7นะครับ 45 มิลนะครับ เป็นตัวสแตนเลสนะครับผม อันนี้เป็นตัว cellular นะครับ หรือตัวใส่ซิมได้นะครับ จะมีสีแดงตรงนี้เนาะ จะมีสีแดงวงๆอย่างนี้นะครับผม โอเค มาดูเครื่องกันดีกว่า ผมเช็ดให้ดู เพราะว่ามันเปื้อนรอยมือผมนะครับ นี่นะ ตัวเครื่องใสกริบเลยนะครับ สวยมากๆนะฮะ ผมเช็ดให้ดูเนาะ ว่ามันเป็นเครื่องสวยจริงๆ นี่นะฮะ ดูครับ ไม่มีรอยนะครับ เงาแวบสวยดูหรูหรามากนะครับ ดูหรูหรามากเลยบอกเลยนะครับ นี่นะฮะ นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหม แต่สวยมากๆนะครับ สวยแบบดูหรูหราเลยนะครับ สวยมากๆเลย ประมาณนี้นะครับ เช็ดทั้งหลังให้ดูใหม่นะครับ ว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ เนี่ย สีมันสวยมากครับดูครับ นะครับซีรีส์7นะครับ ขนาดหน้าจอเป็น 45 มิลนะครับ ตัวซีรีส์7เนาะ โอเคนะครับ มาดูระบบภายในกันดีกว่า นี่นะฮะ ทัชสกรีนนะครับ ปกตินะครับ ทัชสกรีนลื่นๆนะครับ ปกติเลยนะฮะ เครื่อง 1 วันนะครับครับ ย้ำนะครับ เครื่อง 1 วันเท่านั้นนะฮะ โอเค มาดูเกี่ยวกับภายในกันดีกว่า นี่นะครับ ทั่วไปนะครับ นี่ครับเป็น cellular เนาะ แล้วก็ผมมาดู เสียงเลยดีกว่า นี่ฮะ เสียงชัดเจนนะครับ เครื่อง 1 วันนะฮะ <laughs> ย้ำอีกทีเครื่อง 1 วันนะครับ สุขภาพแบตจริงๆ แม่งดูก็ได้เนาะ เครื่องวันเดียว 100% อยู่แล้วนะฮะ สุขภาพแบต ไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคนะครับ เครื่องสวยขนาดนี้นะฮะ ไม่จับจองเป็นเจ้าของไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ที่มีมาให้ก็จะมีเป็น ขออภัยนะฮะ เป็นตัวสายล็อกนะครับ แล้วก็สายยาวนะครับ แล้วก็สายสั้นของเขานะครับ ครบกล่องนะฮะ ตัวซีรีส์ใหม่นี้จะไม่มีเป็นหัวชาร์จให้แล้วนะครับ จะมีเฉพาะสายชาร์จของเขานะครับ นี่นะฮะ นะครับ Apple Watch นะครับ Series 7 นะครับ เป็นสี Graphite นะครับผมเนี่ยฮะ เป็นตัว cellular เนาะ เครื่องดูฮะ ใหม่ไหมฮะ <laughs> ใหม่กริบนะครับ ไม่ต้องพูดถึงความใหม่นะครับ ใหม่แน่นอนนะครับ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับ สอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัวนี้นะครับ Apple Watch ตัวนี้นะครับ มีใบเสร็จให้ด้วยนะครับ ใบเสร็จให้ด้วย โอเคนะครับ ก็เครื่องใหม่ๆฮะ ไม่ต้องซีเรียสเลยว่าต้องไปซื้อตามศูนย์เนาะ แต่ถ้าบางคนก็อาจจะไปซื้ออยากได้ของใหม่มือหนึ่งก็ไปซื้อศูนย์นะครับ แต่ราคาแตกต่างกันแน่นอนนะครับผม ตัวนี้ใหม่เหมือนของศูนย์นะครับ เครื่องวันเดียวนะครับ ใหม่เหมือนของศูนย์นะครับ ราคาไม่แพงแน่ๆนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็สนใจสอบถามได้นะฮะ หรือไม่สะดวกก็โทรมาได้เลยครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ยังไงก็สอบถามแหละ <laughs> ให้มีอะไรครับ ก็สนใจก็สอบถามมาได้นะฮะ เครื่องสวยๆขนาดนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ